ป้ายข้อความปิดกิจการที่ติดไว้บริเวณทางเข้าร้านขายหนังสือและอุปกรณ์การเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองเชียงใหม่ เพื่อประกาศยุติการให้บริการ นอกจากนั้นยังพบว่ามีร้านอาหารและสถานบันเทิงตลอดจนโรงแรมอีกจำนวนมากที่ปิดบริการและประกาศขายกิจการอีกด้วย ข้อมูลจากชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารระบุว่าในช่วงระยะเวลา ห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้านอาหารเริ่มทยอยปิดตัวลงไปกว่าร้อยละสี่สิบ และคาดการณ์ว่าถ้ายังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐจะปิดตัวมากขึ้นถึงร้อยละห้าสิบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายธนิตชุมแสง นายกสมาคมร้านอาหารและสถานบันเทิงจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าการระบาดของโควิด หลายระลอกที่ผ่านมา ส่งผลให้ร้านอาหารปิดกิจการไปกว่าร้อยละเจ็ดสิบ แต่หลังสถานการณ์โควิดผ่านพ้นไป ก็กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง แต่ก็ต้องประสบปัญหาด้านต้นทุนการผลิตที่สูงและการถูกเรียกเก็บภาษีที่ซ้ำซ้อน
เป็นสิ่งที่ทำให้ ร้านอาหารหลายๆร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นร้านขนาดกลางขนาดเล็กมีปัญหาก็ ถ้าเป็นขนาดเล็กก็เริ่มทยอยที่มีการปิดนะครับ
อืมแล้วก็ส่งผลถึงอนาคต ด้วย
ครับแน่นอนครับเรื่องของการที่เราจะบอกว่าให้อาหารเป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยปรากฏว่าการที่ภาครัฐไม่ได้มาส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์จากเรื่องของ gastronomy หรือว่าอาหารตรงนี้เลยเนี่ย ได้แต่บอกว่าเออจะส่งเสริมให้อาหารไทยเป็นครัวโลกเป็นอาหารโลกเป็นซอฟต์พาวเวอร์แต่ เรื่องการการสนับสนุนการช่วยเหลือเนี่ยกลับไม่มีการ มาช่วยเหลืออย่างจริงจังครับ
ขณะที่นายกสมาคมข้าราชการส่วนท้องถิ่นอยากให้ผู้ที่มีหน้าที่ตรวจสอบ เข้าใจปัญหาของผู้ประกอบการที่ต้องจ่ายภาษีที่ซ้ำซ้อนหลายอย่าง อาทิ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีการค้า ภาษีรายได้ ภาษีที่ดิน ภาษีโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีป้าย ภาษีบำรุงท้องที่ และภาษีสรรพสามิต ควรจะมีการพิจารณาเรียกเก็บโดยคำนึงถึงข้อเท็จจริงด้านรายได้และสภาวะเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้
ฝากถึงหน่วยตรวจสอบโดยเฉพาะสตงนะว่าอยากจะให้มีนโยบายที่น่าจะมาพูดคุยกันก่อนนะในเรื่องของการตรวจในเรื่องของการเก็บภาษีคือให้ให้ดู สภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศด้วยไม่ใช่ว่าพอเศรษฐกิจดีก็เก็บเท่านี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องให้เราเก็บแค่นี้นะมันจะต้องมาอยู่ตรงจุดสมดุลที่เหมาะสมนะเพื่อทั้งท้องถิ่นเรานะเพื่อทั้งผู้ประกอบการที่เขาจะอยู่ได้ด้วย
ก่อนหน้านี้ ชมรมผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหาร ทำหนังสือเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรี ขอให้พิจารณาเร่งด่วน มาตรการช่วยเหลือและกระตุ้นเศรษฐกิจ อาทิ แก้ไขกฎหมายห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหาร สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นาฬิกา ลดภาษีโรงเรือนให้สำหรับธุรกิจร้านอาหาร ออกมาตรการกระตุ้นการใช้จ่าย เช่นการเก็บใบกำกับภาษีนำไปลดหย่อนภาษีได้ หรือเติมเงินในแอปพลิเคชันเป๋าตัง ให้ประชาชนทั่วไปคนละ สองพัน บาท สาม เดือน เนื่องจากกำลังซื้อถดถอย รวมถึงต้นทุนวัตถุดิบที่ขึ้นราคา เพื่อช่วยพยุงธุรกิจร้านอาหารที่เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไม่ให้ปิดตัวลงไปมากกว่านี้ สมครานเครือบุญ ไทย พี บี เอส รายงาน